รู้หรือไม่ตอนนี้นาดีเขามีของดีใช้กันแล้วนะ ถ้าอยากรู้ ว่าคืออะไร ต้องติดตามกันดูครับ ของดีของนาดีที่ว่านี้ก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทางกลุ่มแปรรูปพืชเกษตรในชุมชนตำบลนาดีเขาทำกันขึ้นมา หนึ่งคือน้ำยาล้างจานสูตรน้ำหมักชีวภาพ สองคือน้ำยาอเนกประสงค์สูตรผลไม้ สามคือแชมพูสระผมสูตรดอกอัญชัน สี่คือแชมพูสมุนไพรมะกรูดห้าคือน้ำยาซักผ้าสูตรเข้มข้นหกคือน้ำยาล้างมือสูตรฆ่าเชื้อโรค ผลิตภัณฑ์หกอย่างนี้มีส่วนผสมที่มาจากวัตถุดิบธรรมชาติทั้งมะกรูดมะนาวมะละกอดิบตะลิงปิงดอกอัญชันเกลือที่นำมาผสมกันตามสูตรอย่างลงตัวใช้ดีเห็นผลแถมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ทำให้น้ำเสียซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวนาดีเขาให้ความสำคัญมาก สำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆของกลุ่มแปรรูปพืชเกษตรในชุมชนตำบลนาดีตอนนี้ได้มีการอบรมเพื่อใช้ในครัวเรือนและจำหน่ายให้ชาวชุมชนได้ใช้กันโดยบรรจุในขวดพลาสติกแบบใช้ซ้ำในราคาประหยัดเป็นการหมุนเวียนขยะมาแปรรูปช่วยลดค่าใช้จ่ายในช่วงโควิดและจัดจำหน่ายทั่วไปโดยใช้บรรจุภัณฑ์แบบมาตรฐานเพื่อสร้างรายได้เพิ่มรวมทั้งมีจุดจำหน่ายเพื่อส่งเสริมอาชีพผู้พิการตามมาตรา สามสิบห้า โดยความร่วมมือกับธนาคารธกสและในอนาคตนั้นจะมีจุดให้คนในชุมชนทั้งคนไทยและแรงงานข้ามชาตินำบรรจุภัณฑ์มาเติมได้เองในราคาประหยัดหรือเรียกว่า Refill Station นั่นเองครับ พูดไปจะหาว่าโม้ เดี๋ยวเราไปดูสรรพคุณกันดีฝ่า ผลิตภัณฑ์ที่อยากนำเสนอเป็นน้ำจิ้มเอ้ยไม่ใช่น้ำยาล้างจานต่างหากครับเพราะน้ำยาล้างจานของนาดีเป็นสูตรน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหเป็นสารเปรี้ยวที่มีประโยชน์มากใช้ล้างทำความสะอาดถ้วยชามจานหรือแก้วได้ใสเงางามไม่แต่งกลิ่นและสีไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเป็นสีธรรมชาติของมะม่วงหาวมะนาวโหโดยแท้จริงซึ่งผิดจากน้ำยาล้างจานท้องตลาดทั่วไปที่จะใช้สารเคมีแต่งกลิ่นและใส่สีซึ่งเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวหนังและเครื่องสุขภัณฑ์ล้างจานที่เราได้ใช้รับประทานกันทุกวันครับ ผลิตภัณฑ์ ของนาดี ยังมีดีอีกหลายอย่าง เพราะมีทีมสนับสนุนที่ดีๆทำให้นาดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น กลุ่มแปรรูปพืชเกษตรในชุมชนตำบลนาดี เพื่ออาชีพมั่นคง และการพัฒนาต่อยอด หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกับสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร ลำดับที่ สี่สิบหก สนับสนุนโดยมูลนิธิบูรณนิเวศ ผ่านโครงการบูรณาการเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน สู่การปฏิบัติระดับท้องถิ่น เพื่อการสนับสนุนการดำเนินงานของวาระ สองพันสามสิบ ในเอเชียและแปซิฟิก สนับสนุนโดย ยู เอ็น เอส แคป และ ยู เอ็น Habitat และโครงการสมุทรสาครสีเขียว สนับสนุนโดย สสส โดยมีจุดประสงค์เพื่อนำพืชเกษตรในตำบลนาดี มาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้ ขายเป็นอาชีพได้อย่างยั่งยืน สร้างเครือข่ายในชุมชนให้เข้มแข็งที่สำคัญต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นี่คืออีกก้าวหนึ่งของ ชาวนาดีที่เริ่มต้นจากการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม สู่การสร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างเครือข่ายให้เข้มแข็ง เห็นแบบนี้แล้ว อย่าลืม มาอุดหนุนสินค้าของชาวนาดีกันนะครับ